เป็นหนึ่งภาพน่ารักน่าเอ็นดูมากๆสำหรับภาพของคุณพ่อทิมพิธาและลูกสาวตัวน้อย น้องพิพิมที่ล่าสุดออกมาเผยโมเมนต์ความน่ารักขณะที่พาลูกสาวไปตัดผมพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าขึ้นป.3 แล้วค่ะ พ่อพามาตัดผมแน่นอนว่าหลังจากที่ภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปบรรดาแฟนคลับหลายท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารัก คุณพ่อคุณลูกกันมากมายอาทิน้องพิพิมน่ารัก สำเนาถูกต้อง น้องพิพิมน่ารักกิริยามารยาทก็น่ารักสมวัยลูกสาวคนสวยของคุณพ่อตัดผมร้านเดียวกับคุณแอฟไหมคะพ่อทิมเรียกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักพ่อลูกที่แฟนๆเห็นแล้วต่างชื่นชมและมากดใจให้อย่างไวเลยค่ะ